เดินมาเดินมา เดินมาเลยนี่คือสวนดอกไม้บ้านห้วยสำราญ สวยไหมชมดอกไม้หน่อยไหนดอกไม้อยู่ตรงไหน
ไหนดอกไม้ชี้ flower flower
สวยแล้วเนี่ย สวยไหมดอกไม้สวยไหม สวยไหมลูก
นี่ สีม่วงก็มีลูกสีม่วง
ดูสีม่วงดูสีม่วงดูสีม่วงนี่ดูสีม่วงเร็ว ดอกไม้เยอะเลยเต็มไปหมดเลย สวนดอกไม้นะครับบ้านห้วยสำราญ วันนี้พี่จองมินพาเที่ยวสวนดอกไม้
เดินเข้าเดิน
เดินมาเดินมาแล้ว เดินมาเดินมา เดินมาเดินมา พี่จองมินเดินมาเดินมาแล้ว
อย่าไปติดอย่าดึงไม่ดึงไม่ดึง
เฮ้ยอย่าดึงอย่าดึง อย่าจับ อย่าดึง อย่าดึงอย่าดึงสวยไหม นี่ดอกอะไรดอกอะไรนี่ดอกอะไรจับตัวนี้นะ ดอกอะไร ริมริม สวยไหม อย่าจับมันนะ นี่ดอกอะไรดูนี่ ดอกอะไร ดอกไม้บาน สวยไหมดอกไม้สวยไหม สวยไหม สวยมากไหม สวยมากไหม
นี่จะได้
โอ้ยเฮ้ย โคนโคน เดินมาด้านนี้ เดินมาขอบ เดินมาขอบขอบ
ป้าก็เหยียบโคนนะดิ
เหยียบแล้วอ้าววางลงวางลง ไปด้านโน้น
ไปทางนี้ดิป้า
ไปทางนี้ สวยมากเลยดอกไม้ นะครับ
เห็นอยู่ไหนลูก ดอกไม้บานเห็นไหมดอกไม้บาน
อะไร ไปพี่จงมินขึ้นไปข้างบน จงมินขึ้นไปข้างบน จงมินขึ้นไปข้างบน
ไปขึ้นไป
ขึ้นไปข้างบนเร็ว
ไม่ต้องจับมือไม่จับสกปรกไม่ต้องเอามือ เอามือชูยกไว้ยกมือไว้ ไปขึ้นไป ระวังนะ ค่อยๆ ค่อยๆอ่ะ ขาขึ้นทีละข้าง อ่ะไป นั่งพักแล้วเหรอ